สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกหรืออยากจะเตือนอะไรชาวราศีตุลมาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรกับชาวราศีตุลบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะสำรับแรกไพ่ยิปซีไพ่ใบแรกได้ไพ่อัศวินไม้เท้า เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีตุลนะ มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาต่างๆ หน้าที่การงานในช่วงนี้เขาอาจจะเรียกว่าคุณไม่ค่อยได้อยู่ติดที่จะมีเรื่องที่จะต้องเดินทางออกไปอยู่ตลอดเวลา งานที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาบอกได้เลยว่าจะดีนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมคนโสดก็เป็นช่วงมีเสน่ห์ ใครพูดใครคุยด้วยก็จะรู้สึกหลงไหลในเสน่ห์ของตัวคุณ ดังนั้นชาวราศีตุลถ้าใครโสดอยากมีคู่ก็จะมีคู่ ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีคนพูดคนคุยแล้ว ก็เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังใจตัวเองสักนิดนึงอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ มีคนเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Justice เขาบอกว่าทำอะไรก็ตาม ต้องซื่อสัตย์นะ ต้องทำอะไรด้วยความตรงไปตรงมาถึงจะดีนะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนธันวาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน หรือคุณอาจที่จะต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา อย่าตุกติก อย่าทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทาง หรือว่าไว้วางใจไม่ได้ มันจะส่งผลร้ายกับตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา งานของคุณจะมีความมั่นคง มีโอกาสก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคู่ครองแล้ว ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้าคุณทำอะไรออกนอกลู่นอกทาง ปัญหาเรื่องชีวิตคู่ของคุณ อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น อาจจะถูกตัดสินจากคู่ครองของคุณได้ว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอกันแค่นี้นะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่10เหรียญ เอาจริงๆ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคุณทำอะไรทุกอย่างเพื่อครอบครัว ดังนั้นน่ะมันอาจจะมีการหวั่นไหวไปบ้างนะคะจากการที่พอคนเรามันมีเสน่ห์จริงๆแล้วไม่ต้องไปเที่ยวไล่จีบใครหรอกคำว่ามีเสน่ห์มันจะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะกับเราเองอยู่ที่ตัวเราจะมีจิตใจที่หนักแน่นมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณมีความหนักแน่นครอบครัวของคุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเองก็จะมีความสุขอยู่กับครอบครัวทำให้ภาวะเศรษฐกิจความเป็นอยู่ในครอบครัวอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ถ้าใครเป็นคนที่รักครอบครัวบอกได้เลยว่าการทำมาหากินของคุณคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากิน แล้วมันจะทำให้งานของคุณเนี่ยไหลลื่น แต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรืออาจจะเป็นงานที่ใช้คำพูดคำจาต่างๆแล้วอาจที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันทำให้เศรษฐกิจภายในครอบครัวของคุณสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจบางอย่างเพื่อคนในครอบครัวหรือบางคนอาจที่จะ ทำธุรกิจ สืบทอดต่อจาก ครอบครัวอย่างเช่นสืบทอดต่อจากคุณพ่อคุณแม่หรือสืบทอดจากปู่ย่าตายายก็ได้นะคะเป็นช่วงที่เรียกว่าจังหวะชีวิตมีความมั่นคงขึ้น ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้างานเกี่ยวกับด้านการพูดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือน ธันวาคมเนี้ยมีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆแน่นอนใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงนี้อย่าดื้อรั้นมากจนเกินไปนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใครแต่ถามว่า ความดื้อรั้นไม่ฟังใครเนี่ยคุณสามารถเอาตัวรอดได้ไหมก็เอาตัวรอดได้อยู่เหมือนกันแต่แทนที่เราจะไปได้แบบฉลุยเลย ฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดห้ามไว้บ้างมันจะดีกว่าไม่ต้องมาคอยคิดพูดแก้ไขในตอนหลังมันก็จะทำให้เราช้าลงไป ด้วยความดื้อรั้นมันอาจจะทำให้เราช้าลงไปสักนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าถ้าผู้ใหญ่บอกไปซ้ายไปซ้ายสิมันจะดีนะมันจะไปได้เร็วกว่าคุณบอกจะไปขวาถนัดอยากจะลองไปขวาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงหรือบางทีคุณไม่รู้หรอกว่าขวามันจะเร็วหรือช้าแต่อยากจะลองไปดูในเมื่อบอกว่าซ้ายดีงั้นขอลองไปขวาดูเนี่ยมันคือการล่าช้าในการทำงานของตัวคุณจากความดื้อรั้นแต่จริงๆถามว่าก้าวหน้าได้ไหมมันก็ก้าวหน้าได้แต่มันจะช้าสักนิดนึงถ้าเราไม่ดื้อรั้นมันจะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลในการที่จะมาขยายความต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกของไพ่ออราเคิลไพ่ออราเคิลเขาบอกว่า ถ้าเป็นการงาน งานที่อาจจะเคยทำหรือเคยลงมือทำไปแล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะวนเวียนเอากลับมาทำนะ รอเวลาของความสำเร็จ เขาเรียกว่าวนเอางานเก่ากลับมาทำแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ เพียงแต่คุณต้องมีความกระตือรือร้น ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะรอเวลาเท่านั้น รอเวลาที่จะลงมือทำอย่างชัดเจน แต่เรียกว่าเตรียมความพร้อมไว้ละ ขอแค่ ถึงเวลาที่มันเหมาะสม คุณก็จะลงมือทำแล้วมันก็จะสร้างความมั่นคงได้นะคะ ในช่วงถ้าเป็นเรื่องความรักเขาบอกว่า รักเก่ามันจะหวนกลับมา ทีนี้รักเก่าจะหวนกลับมาเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค ถ้าเป็นรักเก่าที่ดีแล้วเลิกลาไป แล้วอยากให้หวนกลับมา คุณก็อาจที่จะโอเคกันได้ แต่ถ้าเป็นรักเก่าที่มันไม่ดีแล้วจะหวนกลับมา คุณก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะไม่ยอมรับกลับมาก็ได้ คุณจะต้องตัดสินด้วยความตรงไปตรงมาว่า เฮ้ยมันดีกับเราไหมล่ะ ถ้ามันอยู่แล้วมันไม่ได้มีผลดีอะไรกับเราเลย ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันก้าวหน้า หรือมีแต่มาเตะถ่วงชีวิตเรา มันก็อาจจะทำให้คุณตัดสินได้ถูกต้องมากกว่าที่ผ่านๆมานะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ จะดูว่าแม่ดูแลลูก ไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าเป็นเรื่องการงาน การงานคุณต้องดูแลแบบประคับประคอง เอาอกเอาใจ ใช้ทั้ง ใช้พระคุณมากกว่าพระเดช เพราะคุณจะเจออาจจะเจอลูกน้องบริวารที่ดื้อรั้น ไม่ค่อยฟังเรา แต่เขาอาจจะเป็นเด็กเก่งก็ได้ อาจจะเป็นคนเก่งก็ได้ มันต้องตัดสินด้วยความยุติธรรมตรงไปตรงมา ข้อหนึ่งที่ต้องเตือนผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลอย่าพูดอะไรขวานผ่าซากเกินไปนะ ต้องระวังเรื่องคำพูด อย่าพูดขวานผ่าซาก คุณอาจจะเจอลูกน้องบริวารที่ดื้อรั้นกับคุณ แต่คุณก็ต้องมีวิธี เขาบอกว่าในที่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณมีวิธีเอาได้อยู่หมัด แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก เขาบอกคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถ้าสำหรับเป็นผู้หญิงนะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณอาจจะได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จากการที่เรียกว่าความรักที่หวนกลับมา คุณอาจจะไม่โอเคกับที่จะกลับมา คุณยินดีที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ยอมเหนื่อยคนเดียว แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คุณก็อาจที่จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ คุณอาจจะเป็นพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันเลยก็ได้สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคนถ้าเจอคู่ที่ไม่ดีนะคะ คุณอาจจะยอมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยก็ได้ ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าโอกาสดีๆมันมีเข้ามา แต่อย่าเพิ่งท้อนะ มันต้องรอเวลาสักนิดนึง น่าจะ น่าจะข้ามไปดีเอาตอนช่วงปีใหม่ ไม่ใช่ในธันวา ธันวามันเป็นการเริ่มต้น ใครที่จะเริ่มต้นเอาอะไรที่โครงการเก่าๆที่มาลงมือทำแล้วเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันยังไม่ดี มันยังไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นการที่ว่าต้องรอเวลาสักนิดนึง คนอาจจะยังไม่รู้จักเราสักเท่าไหร่ หรือธุรกิจอันนี้มันอาจจะเป็นธุรกิจใหม่สำหรับเรา เราต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ดูแลประคับประคองในสิ่งที่คุณทำ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยหมั่น present มันบ่อยๆ แล้วมันจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ มีโอกาสที่จะดีได้ ไม่ใช่พอมันไม่ดีปุ๊บปล่อยปละละเลย ปล่อยวางเลยไม่สนใจ ไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าต้องคอยประคับประคองเอาไว้ คอยดูแลเอาไว้ แล้วมันถึงจะดีเห็นไหม งานที่คุณมีความสามารถเฉพาะทาง มันจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ มันจะทำได้ มันจะมีความโดดเด่น มันจะมีคนสนใจคุณมากเลย เพียงแต่ต้องรอระยะเวลาเท่านั้นเอง งานที่เกี่ยวกับคำพูดคำจา การใช้คำพูด การใช้ปากเห็นปะ อันนี้เป็นพ่นไฟพ่นออกมาจากปาก ต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ต้องเติมไฟให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าแผ่วนะ ถ้าแผ่วปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าไม่น่าสนใจ เพียงแต่ในช่วงธันวาคมนี้ อาจที่จะยังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะ มันอาจจะไปดีข้ามปีก็ได้ อย่าลืมนะว่าธันวาคมมันมีวันหยุดเยอะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำธุรกิจอะไรก็ตาม คนจะไปสนใจเรื่องเที่ยวซะมากกว่า เพราะมันช่วงจังหวะที่ลองวีคเอนเยอะอะ อยากไปเที่ยว อยากจะไปหาความสุขกับครอบครัว อยากไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ ดังนั้นรอจนข้ามปี แต่เราเริ่มเปิดตัวตั้งแต่ปลายปีไว้ก็ดีเหมือนกันนะ น้ำขึ้นให้รีบตักในช่วงของเดือน ต้องพูดว่าในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามา อะไรก็ตามที่เราลงมือทำไปบ้างแล้ว หรืออะไรก็ตามที่เราคิดว่าสิ่งเนี้ยมันจะเอากลับมาทำใหม่ มันน่าจะดี ถ้ามันน่าจะดีนะให้คุณอะลงมือทำไว้ก่อนเลย มันเป็นช่วงจังหวะน้ำขึ้นของชีวิตคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจที่จะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง บางคนใจร้อน ลงมือทำอะไรแล้วอยากจะให้สำเร็จภายในช่วงเดือนนั้นเลย อาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่คุณอาจที่จะได้ไปสบายในช่วงของปีใหม่เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะเป็นช่วงจังหวะน้ำขึ้นให้รีบตักคิดอยากทำอะไร ลงมือทำไปเลย แล้วมันจะดีขึ้นมาเอง ไพ่ใบ หน้าต่อมานะคะ หน้าต่อมาเขาบอกว่าช้าๆได้พาเล่มงามเห็นไหมจริงๆด้วย ในเนี้ยจริงๆมาดามยังไม่ได้ดูเลยนะว่าในแต่ละคำมันมีอะไรบ้าง ช้าๆได้พาเล่มงาม ในที่นี้เขาบอกว่า ทำอะไรก็ตามค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปในเดือนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งไปท้อมันต้องดูแลมันต่อไปต้องพยายามทำมันต่อไปแล้วมันจะได้พาเล่มงามอย่างที่ว่าก็คือคุณจะมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นในธุรกิจของคุณไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจด้านใดก็ตามในแต่ละคนมันมีธุรกิจไม่เหมือนกันมาดามจะไปเฉพาะเจาะจงว่าทำอันนั้นอันนู้นอันนี้ก็ไม่ได้เพราะธุรกิจเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใบต่อมานะคะเขาบอกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกล ถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย คุณ ลงมือทำ คุณลงมือทำไปแล้วมันอาจจะดูยังไม่ค่อย work ยังไม่ค่อยดีคุณก็พยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขไปเรื่อยๆปรับไปปรับมาเดี๋ยวมันเข้าที่เองเดี๋ยวมันดีเองนะคะเพราะว่าคำว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยคนสนใจละทีนี้คนสนใจแล้วเนี่ยกว่าจะปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมามันก็อาจจะไปปลายเดือนแล้วก็ได้ไปเจอเอาช่วงวันหยุดยาวดังนั้นมันจะไปดีเอาตอนข้ามปีนะคะ ตีอะไรนะตีตนไปก่อนไข้คำว่าตีตนไปก่อนไข้เนี่ยอย่าพยายามที่เขาบอกว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้ก็คือยังไม่ทันที่จะลงมือทำเลยพอลงมือทำไปได้แค่เพียงนิดเดียวยังไม่รู้เลยผลตอบแทนในระยะยาวมันจะเป็นยังไงเอาแค่ว่าช่วงระยะแรกนี่รู้สึกโอ้มันไม่ดีเลยสงสัยมันไม่ได้แล้วสงสัยทำไม่ได้แล้วไม่ใช่ละเลิกดีกว่า ไม่เอาดีกว่าปล่อยวางเลยไม่ใช่แบบนั้นเราอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เราลองทำดูจนถึงที่สุดของเราก่อน แล้วเราให้มันไม่ได้จริงๆเราถึงค่อยปล่อยแต่ถ้าเราถึงที่สุดของเราแล้วมันเกิดดีตูมขึ้นมาคุณจะภาคภูมิใจในตัวคุณอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณเลยว่าคุณเป็นคนชอบตีตนไปก่อนไข้ว่าอุ้ยมันไม่ดีมันเงียบมันอย่างนั้นมันอย่างนี้คุณต้องดูด้วยนะว่าคุณมาเริ่มต้นเอาเดือนธันวานะคะ ใบต่อมาได้คำว่า หงิมหงิมหยิบชิ้นปลามันเพราะฉะนั้นทำอะไรไปแบบเงียบๆเรียบๆเฉยๆของเรานะคะแต่ไม่ปล่อยวางแต่กัดไม่ปล่อย มันก็จะกลายเป็นหงิมหงิมหยิบชิ้นปลามันดูมันเงียบๆดูมันเฉยๆดูมันไม่น่าจะก้าวหน้าเลยเฮ้ยทำไมมันก้าวหน้าแซงคนอื่นได้ก็เพราะว่าการที่ทำอะไรแบบซุ่มๆทำเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะได้ดีและมีโอกาสที่จะมั่นคงได้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเขาเรียกว่า อย่าไปกลัวสิ่งที่จะเข้ามากระทบเราคนนั้นพูดบ้างคนนี้พูดบ้าง ปล่อยวางไปมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับตัวเรานะคะ เราต้องเห็นชัดกับตาแล้วว่ามันไม่ดีจริงๆ พยายามที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ดีจริงๆค่อยว่ากันใหม่นะคะลางเนื้อชอบลางยาคนอื่นอาจจะชอบแต่เราอาจจะไม่ชอบหรือคนอื่นอาจจะไม่ชอบแต่เราชอบในสิ่งนี้เราจะทำในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นมันจะไป ทำสมมุติว่าธุรกิจแบบเดียวกันแต่คนทำความคิดของเราเราว่าน่าจะทำแบบนี้มันถึงจะดีมันถึงจะก้าวหน้าแต่คนอื่นเขาก็จะอาจจะมาพูดว่าทำแบบนี้ดีกว่าของเราทำแบบนี้เราก้าวหน้าลางเนื้อชอบลางยาเขาทำเขาอาจจะดีในแบบของเขาแต่เราทำแบบเขาแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นในสไตล์ของเราแล้วมันถึงจะดีนะคะ ดังนั้นในคำว่าลางเนื้อชอบลางยามันจึงกลายเป็นว่า คุณต้องทำในสไตล์ของคุณในแบบของคุณไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใครแล้วมันถึงจะดีมันถึงจะก้าวหน้านะคะ <coughs> มาดูไพ่ใบต่อมาสรุปใบสุดท้ายแล้วนะไพ่สรุปใบสุดท้ายสำหรับชาวราศีตุลเขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคำนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยนะ ถ้าคุณทำธุรกิจ ถ้ามีลูกน้องบริวาร ก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าไว้ใจลูกน้องมากเกินไปถ้าทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่นก็อย่าคิดว่าเอ้ยเอาเงินไปลงแล้วพอละคนที่เราร่วมหุ้นด้วยเนี่ยอุ้ยดีเป็นคนดีไว้วางใจได้ก็ไม่ใช่ก็ไม่จะเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วยถึงจะดีอย่าไปไว้ใจใครมากจนเกินไปแล้วคนที่จะเสียหายมันก็จะอยู่ที่ตัวเราอย่าไว้ใจแม้กระทั่ง บางทีเขาบอกว่าไว้ใจลูกยังตาบอดข้างหนึ่งเลยไว้ใจคนรักก็เช่นกันบางทีคนรักในรักกันนอนอยู่ด้วยกัน แต่ไปแอบมีใครเรายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งคนรักถ้าเรารู้สึกว่าเขามีลับลมคมในกับเราเราก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมากจนเกินไป ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐในที่นี้เขาบอกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะก้าวหน้าได้มันต้องเดินเคียงคู่ไปกับสุขภาพของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าสุขภาพคุณไม่ค่อยดี หรืออาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นไปตรวจเช็คสุขภาพเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอมันจะได้ทำให้เรามีโอกาสที่จะสู้จะลุยกับงานทำให้งานก้าวหน้าข้ามผ่านไปได้ด้วยดีจาก มีแรงทำและมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าเรื่องของความรักก็ถ้าคนโสดน่ะ ต้องบอกก่อนว่าคนโสดถ้าคิดที่จะเลือกใครตัดสินใจดูดีๆดูนานๆช้าๆมันถึงจะได้พาเล่มงามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องความรักแล้วเนี่ยถ้าสำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีคนพูดคนคุยอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่าแต่งงานกันอยู่กินด้วยกันก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายว่าเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปเขาไม่ได้รักเราใช่ไหม อยากจะให้เขาเร็วๆอยากจะให้เขาขอเราเร็วๆหรืออยากจะให้เขาทำอะไรแสดงความชัดเจนมากกว่านี้ เขาบอกว่า ทำอะไรให้มันช้าๆดูนานๆดีกว่าอย่าทำอะไรที่แบบประเภทที่เรียกว่าเป็นกระต่ายตื่นตูมตีตัวตีตนไปก่อนค่ายว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รักเราแล้วแล้วไปเอะอะโวยวายมันจะทำให้คุณนั่นแหละเสียการเองระวังนะปากคุณจะทำให้คุณเสียเรื่องเสียราวเองปากคุณทำให้คุณได้ดีก็ได้ปากคุณทำให้เสียเรื่องก็ได้ทำให้คนเกลียดคุณก็ได้ต้องระมัดระวังให้มากในช่วงเดือนธันวาคมนี้เกี่ยวกับเรื่องปากนะคะ ในการเลือกความรักนะคะการเลือกความรักบางทีเราอาจจะชอบ ในสไตล์นี้ในสิ่งแบบนี้แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบแต่ถ้าคุณคิดว่าในสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำไปเถอะนะคะแต่ที่สำคัญต้องดูด้วยว่าสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณคิดว่ามีความสุขมันเป็นความสุขระยะสั้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นความสุขระยะสั้นอย่าหาทำซะดีกว่า บางทีเราอาจจะดูกันสั้นเกินไปน้อยเกินไปยังไม่ทันได้ศึกษา เรียนรู้กันเลยตกลงปรงใจเป็นแฟนกันละพัฒนาความสัมพันธ์กันละมันก็จะทำให้คุณจบลงได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดเรื่องความรักต้องดูแลกันนานๆเด็กรุ่นเก่ากับเด็กรุ่นใหม่ไม่เหมือนกันรุ่นมาดามเนี่ยดูกันนานนะกว่าจะโอเคแต่รุ่นใหม่เนี่ย แป๊บเดียวอ่ะคุยกันแค่3 เดือน6 เดือนบอกนานมากแล้วรู้จักกันนานมากแล้วบางทีคุยกันทางออนไลน์อ่ะ แค่อะไรนะ เปิด เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะเปิดคอเปิดคอคุยกันเนี่ยเปิดคอคุยกันทั้งวันทั้งคืนเลยเขาไม่มีใครเขาเป็นคนดีเขาอยู่กับงานแต่คุณยังไม่เคยเจอตัวเขาเลยนะ พอเจอตัวจริงปุ๊บโอเคกันเลย พัฒนาความสัมพันธ์กันเลย แบบเนี้ยจะอยู่กันได้ไม่นานนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่จริงๆคุณยังไม่ได้ศึกษาตัวตนแท้จริงนะคุณเห็นแค่เพียงในโลกออนไลน์ คุณเห็นแค่เพียง คอคุยกันก็จริง จะบอกว่าตลอด24ชั่วโมง ก็จริงบางทีคอมาเนี่ยคุณหลับก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงตลอดหรอกมันจะต้องมีอะไรที่แอบแฝงโดยที่คุณไม่รู้ก็มีเพราะฉะนั้นน่ะอย่าพึ่งใจเร็วด่วนได้สมัยก่อนนู้นนะสมัยก่อนข้อดีมันคือไม่มีมือถือ ไม่มีการคอคุยกันมึงต้องเจอตัวกันพอเจอตัวกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ปิดบังได้ยาก และยิ่งถ้าต้องใช้ความพยายามเนี่ยสมัยนี้ไม่ต้องใช้ความพยายามสมัยนี้แค่โทรคุยกันเป็นอันว่าติดต่อกันตลอดเวลาแต่สมัยก่อนต้องใช้ความพยายามถ้ารักฉันคิดถึงฉันต้องมาหาฉัน แล้วถ้าแบบมาหาถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆในขณะที่มาหาก็มีนู่นมีนี่ติดไม้ติดมือมาฝากอยู่ตลอดเวลาแล้วทำสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเราจะเริ่มรู้สึกละดีต่อให้เป็นการคบในระยะสั้นอะอย่างมาดามนะอันนี้ยกตัวอย่างมาดามอายุเยอะแล้วมันก็เป็นการที่ใช้ได้แล้วมาดามก็ประสบความสำเร็จในการตัดสินใจมาดามเคยมีแฟนคบกันมา6 ปีแต่มาดามตัดสินใจเลิกเพราะเราจะมีความรู้สึกว่าเขาพิสูจน์ความรักในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาจะใช้วิธีพิสูจน์ความรักด้วยการที่ว่าอยู่คุยกับเรา เจอหน้ากันประมาณเดือนหนึ่ง และจะพยายามหายจากเราไป6 เดือนด้วยการไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้เราเจอหน้าแล้วให้คนน่ะญาติพี่น้องเขาแอบสังเกตเราว่าเราคิดถึงเขาไหมกระวนกระวายไหมเขาทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 4-5 ครั้ง ตอนแรกๆเราก็คิดว่าทำงานไม่เป็นไรโอเคแต่เอ๊ะทำไมทุกครั้งที่พอเริ่มคุยสนิทกันปุ๊บพอสัก 5-6 เดือนผ่านไปเราเริ่มรู้สึกห่างแล้วเขาจะกลับมาละไม่ทำงานละลาออกจากงานกลับมาละจะมาอยู่มาพูดมาคุยมาสนิทเหมือนเดิม แล้วก็จะทำทีว่าให้เราคิดถึงหายไปแบบนี้หนักๆเข้ามาดามคิดว่าอย่างนี้ไม่โอเคสำหรับชีวิตเราอันนี้แค่เพียง เริ่มเป็นแฟนกันหรือเป็นแฟนกันนานแล้วแหละ 5-6 ปีแต่พิสูจน์แบบนี้ตลอดแล้วเราไม่โอเคไม่โอเคปุ๊บมาดาม มีอะไรที่ผิดพลาดไม่พอใจแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นมาดามเลิกเลย เพราะให้มีข้อผิดมันยังไม่มีข้อผิดเราไม่รู้จะเลิกยังไงพอมันมีข้อผิดพลาดแค่เพียงนิดเดียวมาดามเลิกเลยเลิกแล้วแบบไม่เหลียวหลังกลับไปอีกเลยแล้วจนกระทั่งมาดามมาเจอ แฟนมาดามที่แต่งงานด้วยคนนี้รู้จักกันแค่เพียง4 เดือนเองแต่ใน4 เดือนเนี่ยไม่มีวันไหนที่เขาจะมาหาเราวันเว้นวันแล้วมาทุกวันทุกเว้นวันนี่แหละมาวันเว้นวันมาอาทิตย์ละ4 ครั้งอะพูดได้เลย จันทร์พุธศุกร์ แล้วก็ ไม่ใช่จันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบเนี้ยแล้วก็จันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบเนี้ยตลอด4 วันแล้วทุกครั้งมีของกินติดไม้ติดมือมาดีกับเราดีกับน้องเรา ดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายจนยันกระทั่งทุกวันนี้ที่แต่งงานกันมาเกือบ40 ปีแล้วก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เลยเพราะฉะนั้นน่ะ การเจอกันแบบในโลกออนไลน์กับการเจอกันแบบตัวจริงความพยายามของคนสมัยก่อนกับความพยายามของคนสมัยนี้ไม่เหมือนกันดังนั้นนี่เป็นข้อสอนนะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าคุณมีแฟนในสมัยนี้ในยุคนี้ความพยายามมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้นานกว่านี้แล้วคุณจะต้องมีโอกาสที่จะต้องเจอตัวกันศึกษา แบบตัวตนจริงๆไม่ใช่แค่ในการวิดีโอคอลคุยกันมันไม่ใช่เรื่องจริง มันอาจจะมีอะไรที่มันปิดบังอยู่ได้นะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อสอนข้อเตือนใจไว้บ้างเอาจากประสบการณ์ชีวิตของเรา แล้วเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จในการเลือกคู่ เราก็มาแชร์ความสำเร็จให้คนอื่นลองไปคิดลองไปใช้ ลองไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือเรื่องใด ๆ ก็ตาม มาดามค่อนข้างอายุเยอะแล้วมาดามอยู่ในสังคมข้างนอกที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่ได้อยู่ในการดูแลของพ่อแม่ อาจจะถูกกลั่นแกล้งจากผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นคนนู้นคนนี้ จนทำให้เราแก่ง จนทำให้เรามีประสบการณ์เยอะ บางทีทำไมพอถึงหัวข้อนี้อุ้ยมาดามก็เล่าถึงตัวเอง มาดามมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ก็เลยมาจอยให้ทุกคนฟัง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ